เอาเร็วเร็วเร็วจ้าเร็วเร็วไม่ขายแล้วค่ะ ไม่ขายแล้วค่ะของง่า ไม่ขายเลยจ้า ไปเลยนะจ้าไปเลยไม่รอ
นี่คือไปไหนนะ
ไปเลยไม่รอจ้า
ไปเข้าคูหาใช่ไหมยาย เข้าคูหาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไปเลยไม่รอนะคะ ออกเอาน้องมั่ง พี่ออกเอาน้องมั่ง โอ้ย
ป้าขายอะไรเนี่ย
มันกับแยง นี้มั้ง
ป้าขายกล้วยทอด
เอาใครมาถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อยให้เขาถ่ายให้ครับ
ขออนุญาตนะครับมองกล้องนะครับ1 2 3โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บรรยากาศในตลาด
ข้าวเหนียวปิ้งมีไส้กล้วยไหมจ๊ะ
มีไส้กล้วยไหมคะ
ไส้กล้วย20 บาทอะไรเงี้ย
ข้าวเหนียวปิ้งไส้กล้วย
เท่าไหร่เดี๋ยวนี้
นายกซื้อแค่20 บาทเลยเนี่ย
50 50
พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับเสียงประชาสัมพันธ์จากพรรคก้าวไกล
ขอบคุณครับ
ปัจจุบันพรรคประชาชนนะครับ
แล้วยาวๆนี่ไส้อะไร
ขนมกล้วย กวนใส่มะพร้าวอ่ะพี่
อ๋อมันเป็นแบบเหนียวๆเนาะ
ใช่เหนียวๆคล้ายๆกะละแม
พวกเรานะครับพวกเราพรรคประชาชนนะครับวันนี้นะครับผมสสต้นกล้าจรยุทธ์นะครับเดินทางมาพร้อมกับคุณเพ้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับเดินทางมาพร้อมกับคุณพิธานะครับพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลปัจจุบันผู้ช่วยหาเสียงพรรคประชาชนนะครับและที่สำคัญนะครับเดินทางมาพร้อมกับคุณโฟกณัฐชน
สะกิดบอกเลยนะครับ
โฟกณัฐชนนนะครับผู้ลงสมัครเลือกตั้งของพรรคประชาชนนะครับ อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งกันนะครับในวันที่ 15 กันยายน
เย้แล้วครับ
โอเคครับ
15 กันยายนที่จะมาถึงนี้นะครับ
เดี๋ยว
หามาแบบนึง
ไม่เห็น
นะครับอำนาจอยู่ที่ปลายปากกาของพวกเราทุกคนนะครับ15 กันยาเข้าคูหากา
เดี๋ยว
15 กันยาเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งของเราพรรคประชาชนนะครับ
เดี๋ยว
นี่นี่งี้งี้
เข้ามาหลังร้านพี่ทิมได้เข้ามาด้านใน
โอเคครับขอบคุณครับ สวัสดีครับครับ
มากครับผมเนี่ยเขาเชียร์เป็นกำลังใจมาให้ตลอด
ขอบคุณสำหรับกำลังใจ
ตั้งแต่ก่อตั้งพรรคเลย
ขอบคุณสำหรับกำลังใจครับ
โตก็ซื้อขนมร้านนี้แต่เด็ก
อ๋อ เห็นตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมครับเด็กโตแล้ว อ๋ออย่างคุณพ่อใช่ไหมครับ
ตั้งแต่พ่อยังเด็กเลย
โอ้หลายลูกเลย ต้องฝากลูกหลานเลยเนาะ สวัสดีครับ
เพียบเลยนะคุณผู้ชม
ขอบคุณนะครับ
และพี่น้องสสมากมายนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ
อะไรเฮีย
คุณเบญจวรรณนะครับสสจากจังหวัดปทุมธานีนะครับคุณลูกเกดนะครับคุณลูกเกดปริกานะครับสสจากจังหวัด
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่กำลังรับชมไลฟ์อยู่นะครับ ตอนนี้ครับเราอยู่ที่ตลาด ใต้จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เป็นการหาเสียงของพรรคประชาชนครับพรรคประชาชนครับวันนี้ทีมงานแกนนำพรรคทั้งอดีตก้าวไกลถึงพรรคประชาชนนะครับ มาอยู่ที่ตลาดใต้ครับ มาหาเสียงให้กับคุณโป๊กเบอร์1ครับ
สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับนมัสการพระคุณเจ้าด้วยนะครับ
ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่รับชมไลฟ์นะครับ ขอบพระคุณขอบพระคุณครับ
5 กันยายนที่จะมาถึงนี้นะครับเป็นหมุดหมายสำคัญของการเมืองนะครับหมุดหมายสำคัญของการเมืองนะครับพวกเราทุกคนนะครับร่วมใจ
ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวพิษณุโลกนะครับ ที่ให้การต้อนรับพรรคประชาชนเป็นอย่างดี
ใช่อาม่าเขา
15 กันยายนกาเบอร์1ครับ กาเบอร์1
เลยบอกว่าไม่ต้องมาแต่ว่าเดี๋ยว
15 กันยายนนี้นะครับมาร่วมกัน
คน
อันนี้ก็จะเป็นผู้สมัครสสนะครับที่ลงเลือกตั้งนะครับ
ฉลองชัยชนะ ของประชาชนไปด้วยกันกับพวกเราพรรคประชาชนนะครับ
ต้องกลับไปร้านริมนั้นหน่อยเพราะว่าเขารออยู่ แล้วก็เราพอกลับไปร้านริมนี้ใช่ป่ะก็ออกหน้าไปเลยออกข้างหน้าไปออกซ้าย ยูเทิร์นยู ครับ ขอบคุณครับ
หนึ่งสองสาม โอเคครับ
ขอโทษนะครับ
สวัสดีครับ แม่มากินข้าว มาทุกอาทิตย์เลยไหมครับเนี่ย ไปไปมามาครับ ที่โลก
อ๋อพิษโลก
ขอบคุณมากครับ สุขภาพยังแข็งแรงอยู่นะครับ
ถ่ายรูปค่ะ พ่อส่งกล้องมานี่ก็ได้ค่ะ
ครับเดี๋ยวผมไปยืนข้างๆคุณแม่ดีไหม
ยืนข้างๆได้ค่ะ เอาเป็นภาพแนวตั้งนะคะ โอเค โอเคได้แล้วค่ะ โอเคขอบคุณมากค่ะ
อ๋อไม่วิ่งวันนี้แยกหลายสายครับก็คือมีหลายกลุ่มวันนี้ก็มีกลุ่มวิ่งด้วยอีกกลุ่มหนึ่งในกลุ่มตลาด ทำงานเป็นทีมด้วย
เขาบอกว่าคนเฒ่าคนแก่ให้พรเนี่ย
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวหมดตลาดเสร็จกลับละเลยมาลาน้องก่อนดีกุดลักอันนี้ได้นะไม่ได้มา มาถ่ายกับแม่
โอเคครับขอบคุณครับ
อ๋อบัตรช่วยแจกอยู่นะ ไม่แจกแม่ค้าแล้วนะพี่
แจกแค่คนเดิน
คุณยายค่ะ
คนแน่น
ขอหลบทางหน่อยนะคะให้คุณยายเดินหน่อย
พี่เท้งให้คุณยายเดินหน่อยพี่เท้ง
พี่เท้งให้คุณยายเดินหน่อย
โอเคขอบคุณมากครับ
มืดไปหน่อยเนาะ
เพิ่มแสงเอาได้
เพิ่มแสงทำไม นี่ป้า
เดี๋ยวค่อยไปเพิ่มได้คุณแม่
นะป้ากลับไปบ้านแล้วจะถึงรถแล้วลูกสาวบอกให้ป้ารีบมา
แก้ไข
โทรศัพท์โทร
หล่อไหมคุณแม่
คุณแม่หล่อหล่อใจดีเลยเนาะเดี๋ยวถ้าไม่ดีเดี๋ยวป้าขอถ่ายภาพ ถ่ายรูปเขานะ
อันนี้ผมแก้ไม่เป็นอ่ะรุ่นเนี้ย
เนอะ
อ๋อนี่
รุ่นนี้พัง
ไปก่อนนะผมดูให้
ดูให้นะ
เดี๋ยวขอ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ได้เลยคุณแม่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ่ายหน่อยได้ไหมลูก ถ่ายหน่อย
ได้ครับมา
พิธา
หนึ่งสองสาม
ครับอันนี้พี่ลงใหม่ใช่ไหมอ๋อ
หนึ่งถ่ายไหมถ่ายเลยนะ
แน่นเลยมันทำให้รถติดซะแล้วเนี่ย
กินได้ทุกวันห้ามกินไปบวกนะมึง เดี๋ยวช้ำ
นี่อะไรตอนนี้
สวัสดีครับ
มากี่ครั้งก็ต้องถ่าย
อ๋อใช่
มากี่ครั้งก็ต้องถ่าย
พี่ถ่ายไหมพี่ถ่ายไหม
ไม่เป็นไรครับ
ถ่ายผมด้วยถ่ายผมด้วย
ช่วยเชียร์ด้วยนะ
หน้าเก่าก็หัวหน้าใหม่ก็ไม่หนีกันเลย
เอ้ยหัวหน้าเก่ากับหัวหน้าใหม่หล่อไม่หนีกันเลย
อย่างนี้แปลว่าผมชนะเพราะผมอายุมาก เทงก็เทงเถอะตอนผม37นี่
โอ้ย
หลายปีนะกว่าจะแวะมาอีก
อ๋อใช่ขอกระเจี๊ยบแก้วหนึ่ง
เข้มคนแก่รออยู่
อ๋อได้
ขอบคุณครับถ้าเราล้มเราต้องก้าวใหม่ อย่าถึงวิกฤตนะ
ไม่แน่นอน
ขอบคุณครับ
เจี๊ยบ ใครจ่ายเงินวะ
แล้ววันนี้ซ้ำแล้วเหรอ
พี่เขาสั่ง ฮะ สั่ง
พี่เป็นคนที่นี่เหรอ
ไม่มาช่วยโฟกเป็นเพื่อนโฟก
อ๋อดี
มาแต่เมื่อวานแล้ว
อ๋อดี ซ้ายก่อน
ดิม
เจ็บดิ
ข้ามหัวนะ
ไม่ได้ข้าม ข้างไหนจะเดินไป
นะครับ
พาไปหน่อย
เพลงชาติ
เขาลบเพลงชาติก่อนนะ
เดี๋ยวเคารพธงชาติก่อนนะครับ ขออนุญาตนะครับ
อันนี้ด้วยค่ะ
อันนี้ของคุณพี่เหรอครับ
มาจากวิศวะจุฬา ตลาดวัดจุฬา ตามผู้ชายเหรอ ผู้ชายหน้าตาดีละตามมาเลยนะเมื่อวานตลาดเงียบกริบเลยนะ
เราไปหลบให้คุณยายก่อนนะครับหลบให้คุณยายก่อนนะครับ
อย่าไปหนู
ไปยืนตรงนั้นที่อื่นไหม
จะหลบยังไงดี
เวลา 8 นาฬิกา
ขอทางเดินด้วยนะคะคุณพิธาขอทางเดินให้ชาวบ้านด้วยนะคะ ที่ซื้อของค่ะ ขอทางเดินนิดนึงนะคะเชิญเลยค่ะ
เมื่อสักครู่ก็เป็นการเคารพธงชาติที่ตลาดใต้พิษณุโลกนะคะพร้อมกับคุณพิธา
ถ่ายรูปนิดนึง
อันนี้ต้อง
หลบนิดนึง
ลำบาก
พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับเคารพธงชาติกันเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าเรามาร่วมกันทำให้ชาติพัฒนามากกว่าเดิมนะครับ
เข้ามา
เข้าสู่หาการ
ครับระวังครับมีคนเดินนะครับ ครับ สวัสดีครับ
คุณพิธานะครับคุณพิธานะครับอดีตรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับปัจจุบันกรรมการบริหารพรรคประชาชนนะครับพวกเราเดินทางมากับคุณพิธานะครับพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลปัจจุบัน พรรคประชาชนนะครับและอีกคนหนึ่งนะครับคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับที่รู้จักกันดีในนามไอ้เท้งเราตายแน่นะครับไอ้เท้งเราตายแน่นะครับวันนี้ทุกท่านนะครับเดินทางมาเพื่อร่วมกันช่วยหาเสียงประชาสัมพันธ์ให้กับคุณโป๊ปณัฐชนนท์นะครับผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรคประชาชนนะครับอยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับ ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งนะครับในวันที่ 15 กันยายนนะครับ 15 กันยายนที่กำลังจะมาถึงนะครับอาทิตย์หน้านี้แล้วนะครับอาทิตย์หน้านี้แล้วนะครับอำนาจอยู่ที่ความศรัทธาของพี่น้องทุกคนนะครับอาทิตย์หน้านี้นะครับ 15 กันยายนกาเบอร์ 1นะครับกาเบอร์ 1เพื่อชัยชนะของประชาชนนะครับกาเบอร์ 1เพื่อชัยชนะของประชาชนนะครับ
นี่ดีนะขอบคุณนะตอนหันจากพี่ก็ ได้อยู่เลย
อันนี้ถือก่อนไหม
ไม่ให้กิน
ขอบคุณค่ะ
ได้
ได้
นี่สองหนุ่ม แม่ก็แอบนะเนี่ย
ขอทางหน่อยนะครับ
เขาบอกว่าหัวหน้าใหม่กับหัวหน้าเก่าเนี่ยหล่อไม่ทิ้งกันนะคะทุกคน
เดี๋ยวขอเดินหน่อยนะครับ จราจรติดขัดขอเดินหน่อยนะครับ โบเบอร์หนึ่งด้วยนะ
เดี๋ยวคืนให้
ขอเดินหน่อยนะครับ
มาเร็ว ไม่งั้นเราไม่ได้ลูก สวัสดีค่ะลูกรอง
ขอเดินหน่อยนะครับ
ไปไหนเราเจ้าของมาอะไรคะ ขอบคุณค่ะ
ขอถ่ายด้วย แม่ฝากเบอร์หนึ่งด้วยนะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
พวงมาลัย
จะเกษียณมั้งกันอ้าวโป๊ไปไหนเนี่ย
ระวังครับ รอแป๊บนึงครับไปได้เลยครับ เลี้ยง โอเคครับตรงได้เลยครับ
โฟกมาแล้วโฟก ยังไม่ถ่ายกับโฟกเลย
เจอกับป้าตุ่นอีกแล้ว เพื่อนเขาเป็นพ่อเขาเป็นเพื่อนป้า เสียแต่โฟกก็เป็นลูกป้า
มา ขอนิดนึงค่ะขอโฟกนิดนึงยังไม่ได้โฟกเลย ครับขอคนนิดนึงนะ
พี่พิมโบกขวามือหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ เบอร์หนึ่งด้วยนะครับ
ไม่ดูเสื้อเลยวันนี้ ระวังนะครับระวังนะครับ
จะมีการหยุดพักถ่ายภาพเป็นระยะระยะทางไม่ไกลแต่แบบเดินไกลค่ะทุกคน
ทางนี้เลยครับ
หน้าร้านนะคะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวขอเดินหน่อยนะ
แม่สวัสดี
ค่ะ พิษณุโลกใช้คำว่าหล่อเปลืองมากค่ะวันนี้ อยากได้ภาพชี้นะคะ คุณโฟกณัฐชนนท์ค่ะเบอร์ 1นะคะเขต 1พิษณุโลกค่ะ เอาดิพี่ทิมจะไปตรงนี้ได้ไหมพี่ทิม
ตอนนี้ใช่ไหม
พี่ทิมตรงยาวครับแม่พี่ทิม
ยาวค่ะพี่ทิม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ระวังหลวงพ่อนะครับ ระวังหลวงพ่อนะครับ
นะครับฝากคุณโค้กเบอร์ 1ด้วยนะครับ
พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับสวัสดีพี่น้องประชาชน
พี่ทิมครับพี่ทิม พี่ทิมครับพี่ทิม ให้ครับ
อ๋อขอบคุณครับ
รูปหล่ออยู่นี่พี่ทาอยู่ข้างหลัง
ฝากน้องโค้ก
ดอกกุหลาบ
เบอร์ 1นะครับ
นี่ ช่ำๆเลย
ติดร้านด้วยนะ ป้ายขายคู่ ติดหน้าร้านด้วยนะ
บอกเลยค่ะทุกคนว่าพิษณุโลกใช้คำว่าหล่อเปลืองจริงๆค่ะวันนี้
สลับก่อนนะคุณแม่ โอเค 1 2โอเคครับขอบคุณมากครับ
ระวังจานระวังจาน
ระวังนะ
ระวังจานนะคะ
เห็นว่าจะเป็นลูกบ้าน
ใจแม่ๆนะคะ
นี่คือ 2นี่คือ 3
กลางอยู่
อันนี้ 1
สวัสดีนะครับทุกท่านครับเบอร์ 1นะครับ
ขอทุกคนขายของได้อย่างดีนะครับ พวกเราพรรคประชาชนนะครับผมสสต้นกล้าจอมยุทธนะครับวันนี้เดินทางมาพร้อมกับ
ไม่พี่ถ้าแผงลอตเตอรี่ไม่ได้นะ FC บอกว่า
ข้างๆผมนะครับข้างซ้ายข้างขวานี้นะครับสสคนเก่งจากปทุมธานีนะครับคุณ
ตัวไหนแล้วเนี่ย
นอกจากพิธาจะหล่อแล้วโค้ชของฉันก็หล่อนะคะ
เก่ง พร้อมกับคุณ
เบอร์หนึ่ง
ใช่ไหมใช่ไหม
หัวหน้าพรรคก้าวไกลปัจจุบันผู้ช่วยใหม่แห่งพรรคประชาชนนะครับ
แม่ไม่ยอมเว้ยแม่ไม่ยอมแม่ไม่ยอม
ประชาชนนะครับหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับพวกเราทุกคนเดินทางมาเพื่อที่จะขอเสียงจากพี่น้องทุกท่านนะครับให้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งกันในวันที่
แม่ไม่ยอม
15 กันยายนที่จะมาถึงนี้นะครับ 15 กันยายนที่จะมาถึงนี้เป็นหมุดหมายสำคัญของการเมืองไทยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
15 กันยายนนี้อำนาจอยู่ที่ปลายปากกาของพวกเราทุกคนนะครับ 15 กันยาเข้าคูหากาเบอร์ 1นะครับ 15 กันยาเข้าคูหากาเบอร์ 1นะครับ 15 กันยา 15 กันยาเข้าคูหากาเบอร์ 1ให้พรรคประชาชนนะครับ 15 กันยาเข้าคูหากาเบอร์ 1ให้กับ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณที่เชียร์ครับ
ตรงไปแป๊บนึงนะคะ
ที่ผมครับ
พวกเราพรรคประชาชนนะครับพวกเราพรรคประชาชนต้องขอ ประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับ
ไปก่อนนะเฮียขายดีๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวตรงไปถ่ายด้านหน้าตลาดเลยนะคะ
เออ
ไม่เอานะ
โอเค ผมเป็นโค้ชนะพวกคุณเป็นผู้เล่น ผมเป็นโค้ชนะพวกคุณเป็นผู้เล่นพูดไปเลย งั้นเดี๋ยวให้
พี่ทีมมาในฐานะโค้ชค่ะวันนี้ไม่ใช่ผู้เล่นนะจ๊ะ
ถ่ายให้แม่หน่อยลูก
1 2 3
ขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้าขอบคุณครับ
ผมครับอย่าไปด้านหน้าเลยนะ
ถ่ายรูปไหมคะ
ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับก็เป็นการหาเสียงที่ตลาดใต้จังหวัดพิษณุโลกนะครับ นำโดยทีม งานพรรคประชาชนหรืออดีตก้าวไกล โอ้มีคน
น่าจะปิดคลิปนี้ที่ตรงนี้มั้งคะ ถ้าไม่ผิดค่ะ แต่เหมือนว่าจะไม่ใช่แล้วแหละ เห็นโค้ชป้องวิ่งมานี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทีม
เชิญครับ
อุ้ยภาพข้างหลังสวย
1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3
กินน้ำก็ถ่ายได้ไหมแต่เข้า
ขอนิดนึงค่ะ
ระวังรถครับระวังรถนะครับ
โอเคครับ พร้อมกันแล้วนะครับ พี่ทีมกล้องนี้นะครับโอเคครับขอบคุณครับ
ระวังรถนะครับ
ครับขอบคุณมาก นี่คือรูปเลย
รถนะครับลงรถนะครับ สวัสดีครับถ่ายรูปหน่อย
มีกี่นาทีนะครับ
แวะทานข้าวเช้า บ้านนะคะตลาด
ครับสภาพตรงไหน
เดี๋ยวเราก็จะ ลงไลฟ์กัน ก่อนที่พิธีกินข้าวนะคะ ก่อนที่เราจะไปจุดหมายถัดไปค่ะ เบอร์ 1เท่านั้นนะคะ เลือกตั้งซ่อมพิษณุโลกเขต 1เบอร์ 1นะคะจากพรรคประชาชนนะคะก็มีสอง นะคะ วันนี้มีลูกเขตนะคะ
ก่อนกันนะครับ
เขตมาด้วยนะคะ
พอปะ เซฟพอปะ พออยู่ พี่ไปนั่งกินก่อนเลยปะ
แล้วเดี๋ยวพูดนะคะน่าจะ
ไข่กระทะเลย
จึงจะเลือกเมนู เขาก็เลือกเมนู
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า